สวัสดีนะครับ พามาดูกันต่อนะครับการทำครัวนอกบ้านของผม จากคลิปที่แล้วนะครับ ผมได้ทำเคาน์เตอร์ปูนเปลือยขึ้นมานะครับ แล้วก็วันนี้เนี่ยผมได้มีการเพิ่มเป็นระแนงต่างๆขึ้นมานะครับ ก็เลยจะมาแนะนำวิธีการแล้วก็ขั้นตอนตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับ ว่ามีการทำอะไรบ้างเพื่อใช้เป็นแนวทางได้นะครับ เริ่มต้นเลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยผมมีการก่ออิฐมวลเบาขึ้นมาอีก 2 ก้อนนะครับ มันก็จะสูงอยู่ประมาณสัก 40 เซน เหตุผลที่ก่อขึ้นมานะครับ ตรงนี้เพื่อที่จะป้องกันนะครับลมนะครับ เวลาเราใช้เตาแก๊สนะครับ2หัวตรงนี้เนี่ยไม่ให้ลมครับมันมาพัด ในส่วนของเตาแก๊สของเรานั่นเองนะครับ ถัดมาครับผมก็ไปรวบรวมไม้นะครับ ที่จะมาใช้ในการทำเป็นไม้ระแนงนะครับ เพราะว่ามันจะมีช่องว่าง อยู่นะครับ ระหว่างตัวอิฐมวลเบาที่เราก่อขึ้นมากับตัวคานเหล็กด้านบนนะครับ ตรงนี้เนี่ยผมก็ใช้วิธีการนะครับ จะติดไม้เนี่ยโดยรอบไปเลยนะครับ เป็นกรอบสี่เหลี่ยมตามช่องว่างที่เราเหลืออยู่นะครับจะเห็นว่าการยึดไม้กับตัวอิฐมวลเบาของผมเนี่ยผมจะใส่ปูนเข้าไปก่อนนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยผมมีการยิงสกรูปลายแหลมเนี่ยยึดไม้กับตัวอิฐมวลเบาด้วยนะครับ ส่วนด้านอื่นๆนะครับที่เป็นเหล็กเนี่ยผมก็จะใช้เป็นสกรูปลายสว่านนะครับ ยิงยึดไม้เนี่ยกับตัวเหล็กเข้าไปเลย ในเรื่องของการแบ่งช่องไม้ระแนงนะครับ ผมจะใช้วิธีการแบ่งทีละครึ่งนะครับ เริ่มจากนะครับแบ่งครึ่ง ทีละช่องก่อนพอได้ครึ่งมาแล้วเราก็จะแบ่งครึ่งไล่ๆกันไป ทีละเรื่อยๆนะครับ ผมจะไม่มีการกำหนดว่าช่องว่างมันจะต้องเท่าไหร่นะครับ แต่ผมจะใช้วิธีการเนี่ยแบ่งทีละครึ่งของช่องแต่ละช่องไปนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการที่ผมใช้นะครับ สุดท้ายนะครับมันก็จะเหลือเป็นช่องนะครับ ที่เราต้องมาพิจารณาว่าเราจะเอาเนี่ยช่องว่างนะครับ ประมาณเท่าไหร่นะครับ อย่างของผมเนี่ยถ้าเราแบ่งครึ่งไปเลยอะผมมองว่ามันจะใหญ่ไปนะ ผมก็เลยใส่ระหว่างช่องเนี่ยไปอย่างละ2ท่อนนะครับ มันก็เลยจะได้เป็นช่องว่างออกมาที่มีขนาดที่ผมคิดว่าพอดีนะครับ มันจะอยู่ประมาณสัก6เซนนะครับ อันนี้ก็เป็นรูปแบบที่ผมทำนะครับ ก็ลองดูว่า ขนาดความกว้าง6เซนเนี่ยเพียงพอหรือเปล่านะครับ แต่หน้าไม้เราเนี่ยจะกว้างอยู่ประมาณ5เซนนะครับ แต่ช่องว่างจะอยู่6เซนครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นการทำสีนะครับ ซึ่งสีที่ผมใช้ก็จะเป็นสีวอลนัทนะครับของ Woodtech ตัวเดิมนะครับที่เคยใช้ทาทั้งหมดเลยนะครับ งานนี้ผมใช้สีวอลนัท1กระป๋องนะครับ ยังไม่หมดเลย 1 กระป๋องก็ราคาไม่แพงนะครับ อยู่ประมาณ600กว่าบาทใช้ได้ทั้งงานเลยนะครับ สิ่งที่ทำถัดมานะผมก็ไปหากระเบื้องที่จะมาติดกับตัวผนังที่เราก่อตัวอิฐมวลเบาขึ้นมานะครับ เราก็มาเลือกลายเลือกสีตามที่เราต้องการนะผมก็มาจบที่ตัวลายนี้นะครับที่เป็นลายนก มันต้องใช้คู่กันนะครับ ก็จริงๆแล้วพื้นที่ผมเนี่ยมันตกอยู่แค่1ตารางเมตรเองนะครับ แต่ผมต้องซื้อมา2กล่องเพราะมันต้องใช้คู่กัน วิธีการติดกระเบื้องเนี่ยผมก็เลือกใช้วิธีที่ต้องบอกว่าง่ายเลยนะครับ ก็เอาปูนกาวนะครับ แปะเข้าไปที่ตัวอิฐมวลเบานะครับที่เราก่อขึ้นมาจากนั้นเนี่ยเอาปูนกาวใส่ที่กระเบื้องแล้วก็แปะเข้าไปเลย ต้องบอกว่าวิธีการนี้เอาจริงๆนะมันไม่ได้ถูกต้อง 100% นะครับความจริงเราควรจะฉาบให้ผนังนะครับที่เราก่อขึ้นมามันเรียบก่อนแล้วเราค่อยติดกระเบื้อง ด้วยวิธีนี้อีกทีหนึ่งนะครับแต่ผมอยากจะทำให้มันเร็วนะผมก็เลยใช้วิธีนี้นะแล้วก็ผมเนี่ยต้องบอกว่าไม่รับรองด้วยนะว่ามันจะติดแน่น ดีหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับลองดูเป็นข้อมูลแล้วกันนะครับ จากนั้นนะครับเมื่อเราติดกระเบื้องเสร็จแล้วนะครับทิ้งไว้สัก2ชั่วโมงนะเมื่อกระเบื้องเนี่ยเริ่มแน่นแล้วนะครับเราก็มาผสมเป็นยาแนวนะครับเลือกสีตามที่เราต้องการใช้ให้เข้ากับกระเบื้องนะครับอย่างผมเป็นสีขาวผมก็ใช้ยาแนวสีขาวนะครับมาป้ายยาแนวเข้าไปเลย ไม่ต้องกลัวเลอะนะครับสามารถที่จะป้าย ไปได้เลยนะครับป้ายพยายามป้ายให้มันเต็มร่องเต็ม แนวของกระเบื้องที่เป็นช่องว่างอยู่ครับ จากนั้นเราก็ทิ้งไว้ประมาณสัก10นาทีนะครับเราก็สามารถที่จะใช้ผ้าชุบน้ำเนี่ยมาเช็ดตัวยาแนวที่เราป้ายเข้าไปนะครับบริเวณรอบๆเนี่ยออกได้ เราก็จะได้เป็น ผนังนะครับแบบนี้ขึ้นมานะครับตัวนี้ก็คือมันจะช่วยป้องกันตัวน้ำมันอะไรต่างๆที่กระเด็นเข้าไปเนี่ยเราสามารถที่จะเช็ดออกได้ครับ สิ่งที่ทำถัดมาครับบริเวณข้างๆเนี่ยมันจะมีช่องอยู่ช่องหนึ่งนะครับซึ่งช่องนี้ผมก็คิดว่าผมจะตีเป็นระแนงเหมือนกัน โดยวิธีการเนี่ยผมก็จะเอาไม้นะครับมายิงยึดกับเหล็กก่อนนะครับโดยใช้สกรูปลายสว่านนะครับก็ยิงรอบ4ด้านเหมือนเดิมเลยครับ ส่วนระแนงตรงนี้เนี่ยผมจะทำเป็นลักษณะ ระแนงเอียง 45 องศาเหมือนเดิมนะครับเราก็แบ่งช่องที่เราต้องการก่อนอย่างผมก็อยู่ประมาณสัก20 เซนนะครับแบ่งเป็นช่องไปแล้วเราก็ไปตัดไม้นะครับที่เอียง 45 องศาเนี่ยมาไล่ติดเลยนะครับตามตำแหน่งที่เราได้แบ่งช่องไว้ ก็ให้มันเอียง 45 องศาลักษณะแบบนี้ ซึ่งต้องบอกว่าตรงนี้เนี่ยทำได้ไม่ยากนะครับเราสามารถที่จะ วัดระยะนะครับแล้วก็ตัดไม้เนี่ยมาแปะได้ นะครับเราก็ไล่แปะให้ได้1แนวนะครับจากนั้นก็ไล่แปะอีกแนวหนึ่งนะครับตัดไม้แปะอีกแนวหนึ่งมันจะได้เป็น ระแนงที่ เป็นช่องนะครับเกิดขึ้นเป็นสี่เหลี่ยมนะครับเหมือนเป็นสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับ ด้านข้างหรือว่าตรงกรอบเนี่ยเราก็ติดไม้เข้าไปด้วยนะครับจากนั้นก็ทาสี ก็ใช้สีวูดเทคนะครับ ตัว วอลนัทตัวเดิมเลยกระป๋องเดิมนะครับก็จะได้ออกมาเป็นระแนงแบบนี้เลยนะครับโดยรอบ ถัดมานะครับผมก็มารวบรวมไม้ที่จะทำเป็นระแนงบริเวณด้านหน้าเพิ่มเติมนะครับเพื่อที่จะใช้ในการบังนะครับในส่วนของตัวเคาน์เตอร์ซิงค์อ่างล้างจานที่ผมได้เอามาวางไว้ตรงนี้นะครับ ความกว้างเนี่ยก็จะเท่ากับตัวเคาน์เตอร์อ่างล้างจานที่ผมได้วางไว้เลย เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ปิดเนี่ยมันจะเห็นตัวเคาน์เตอร์อ่างล้างจานเลยนะครับเวลาเดินมาผมก็เลยคิดว่าถ้าทำเป็นระแนงนะครับ ปิดบังไว้เนี่ยมันก็จะดูดีกว่านะครับวิธีการก็ไม่ยากเลยนะครับก็คือผมตั้งเหล็กไปแล้วนะครับพอตั้งเหล็ก แบ่งช่องไปแล้วเนี่ยผมก็จะยึดนะครับโครงไม้นะครับเป็นไม้นะครับ เข้ากับตัวโครงเหล็กเลยนะครับส่วนที่เป็นเสาปูนตรงนี้เนี่ยนะครับ ผมจะใช้เป็นกาวตะปูนะครับยึดไม้กับตัวเสาปูนเข้าไปนะครับแบบนี้เลย เมื่อเรายึดไม้ทั้งสองฝั่งได้แล้วนะครับ ผมจะตัดไม้นะครับเท่ากับความกว้าง ระหว่าง ช่องตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็เอามาติดนะครับ โดยวิธีการติดเนี่ยก็ใช้เป็น ตัวแม็กยิงตะปูนะครับ ยิงยึดติดได้เลย เพราะว่าเราติดไม้เข้าไปด้านข้างไปแล้วนะครับ ทีนี้เราก็ไล่ติดตัวไม้เข้าไปนะเพื่อทำเป็นช่องระแนง ความกว้างของช่องเนี่ยจะอยู่ประมาณสัก8เซนนะครับ อันนี้ก็ลองดูสำหรับใครจะทำนะครับ ว่ามัน กว้างมากเกินไปหรือเปล่า ซึ่งตอนแรกผมคิดว่าจะทำประมาณสัก5เซนแต่ผมมองว่ามันเล็กไปนะครับ ก็เลยทำประมาณ8เซนนะครับ แบบนี้ ก็จะได้เป็นระแนงไม้นะครับ แนวขวางออกมาแล้วครับ ลักษณะก็จะได้ประมาณนี้นะครับผม จากนั้นผมก็ทาสีดำนะครับ ให้มันเข้ากับตัว พื้นที่โดยรอบนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูพื้นที่โดยรอบนะครับ นี่ก็จะเป็นโซนด้านหน้านะครับ ทางเข้าครัวนะครับ แล้วก็ด้านในก็จะมีเป็นโครงไม้ระแนงนะครับ ที่ผมได้ทำไว้ตั้งแต่ตอนแรกนะ เอียง 45 องศานะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นไม้ระแนงแนวตั้งนะครับ แล้วก็จะมีเป็นเคาน์เตอร์ ปูนเปลือยนะครับ ตรงนี้ก็เอาตู้เย็นมาตั้งแล้วนะครับ ก็ยังมีส่วนที่ผมคิดไว้นะ อยากจะทำเพิ่มเติมหรือ ทำตกแต่งเพิ่มเติมอีกนะครับ อย่างเช่นตัวฝ้าเนี่ยก็คิดว่าจะทำนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวลองดูเรื่องวัสดุเรื่องของค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆด้วยนะครับ แล้วสิ่งที่คิดว่าควรจะมีอีกอย่างหนึ่งคือโต๊ะนะครับ ตรงกลางนะเพื่อใช้ในการเตรียม วัสดุอุปกรณ์ในการทำกับข้าวเนี่ยผมว่าควรจะมีด้วยนะครับตรงนี้ ก็เดี๋ยวมาดูกันต่อนะครับว่าสุดท้ายเนี่ยผมจะมีการทำอะไรเพิ่มเติมอย่างไรบ้างนะครับ ผมก็ในส่วนของวันนี้ผมน่าจะพามาแนะนำวิธีการทำไม้ระแนงต่างๆนะครับ แล้วก็การต่อเติมต่างๆของครัวนอกบ้านของผมเนี่ยไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวถ้าจบแล้วเสร็จแล้วนะผมจะมาสรุปค่าใช้จ่ายทั้งหมดที่ผมได้ทำไปนะครับเผื่อใครจะใช้เป็นแนวทางนะครับ วัสดุที่ใช้มีอะไรบ้าง นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ แล้วก็ถ้าเสร็จแล้วจริงๆเนี่ยผมก็จะมีการใช้ครัวนี้ในการทำ กับข้าวหรือว่าทำอาหารจริงๆด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวลองดูแล้วก็ลองมาติดตามกันนะครับผมวันนี้น่าจะจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ